สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกุ้งช่อสะใภ้จีนยูนานนะคะ วันนี้กุ้งจะพาไปเที่ยว ไร่ชา2000แล้วก็ แปลงสตรอเบอรี่บ้านนอแลนะคะ ข้างหลังกุ้งนี่ก็คือ จะเป็นเขาเรียกว่าหมอกนะคะ แล้วก็ซากุระ ตอนนี้คือหัวเปียกหมดแล้วค่ะ ต้องเอาผ้าคลุมไว้ลืมเอาหมวกมา ตอนนี้คือหมอกลงเยอะมาก ดูสิคะ หนาวไหมคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่ไหนนะไร่ชา
ไร่ชา
แล้วก็สตร
สตรอเบ
อเบอรี่ไง เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กินนะคะ ตอนนี้คือแบบ
อรี่
8 โมงแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นหมอกลงเต็มเลยนะคะ ข้างๆนี้จะเป็นซากุระนะคะ
ซากุระ
นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้คือ8 โมงกว่าแล้วนะคะ หมอกลงจัดมาก ข้างล่างคือ ต้นซากุระนะคะ สาวน้อยอยากจะมาด้วย เป็นไงลูกหนาวไหม
หนาว
ไปเร็ว ไปหาป๊าป๊าดีกว่าไปเร็ว ตอนนี้กุ้งก็มาอยู่ที่ไร่ชา2000นะคะ คือตอนนี้8 โมงครึ่งแล้วก็มีหมอกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เราจะไป อะไรนะคะ
กี
ชายแดนไทย
สปีดี้
ชายแดนไทยพม่า
เราจะไปชายแดนไทยพม่านะคะ
เนี่ยไม่ได้มานานแล้ว
บ้านนอแลนะคะ
ปีปี
เราปีนอยู่ตรงนั้นค่ะ ขึ้นไปได้ไหมคะ
อันนี้คือฐานทหารไทยเรา
ค่ะ
อันนี้ฝั่งของไทยขึ้นไปได้ไหมคะ
ตรงไข่ค่ะ
นี่เราปีน
ทางนี้ขึ้นไปได้ไหมครับ
อย่าปิ้งข้าวพอง
ขึ้นไปได้ไหมคะ
ขึ้นไปเที่ยวได้ไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับอย่างเดียวเห็นไหม ไปเดินไปเลยค่ะ
น่าจะปิ้ง
เราปีนอยู่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวแม่พาไปลูกแม่พาไป นี่นะคะนี่คือฐานปฏิบัติการบ้านนอแลชายแดนไทยพม่าค่ะ ฝั่งทางนู้นก็คือพม่าแล้วนะคะฝั่งนี้ก็คือฝั่งไทยนะคะ ทำอะไรกันคะ
ช่างเหรอ
ให้ผ้าข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไหนมาคะลูก หนูไปไหนมาคะ ไปข้างล่าง อันนี้เรามาถึงชายแดนไทยพม่าที่บ้านนอแลแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอเค ไปแล้วจะกลับแล้วค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราก็ได้ข้าวโพด
เออพยายามทำอย่างนั้นนะ ดึกๆนะ
เอาอะไรเอาไข่เหรอคะ
ไปกินอะไร
ไข่ปิ้งร้อนๆนะ เออมายองไข่ปิ้ง
ยกขึ้นมามาดูไหน
โอจีตังเหมือนไม่ได้ไข่จีตังสองสามคนนั้นได้อะไรคะ
ตา
ได้ข้าวโพด
แล้วจะกินยังไงล่ะครับ
<laughs> ลืม เราจะไปไหนกันคะ
ไปเก็บสับปะรดค่ะ
ไปกินสตรอเบอรี่ค่ะ
เยมือคอพับ พับพับพับ เยมือคาพับ พับพับ ไป
คงไม่ได้กินหรอกสตรอเบอรี่อะลูกเอ้ย อันนี้จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ตรงนอแลนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ 10 โมงนะคะ กินอะไรคะลูก เผ็ดเหรอ หนูใส่พริกด้วย กินมาม่า โกโก้อร่อยไหมลูก มาม่าที่นี่อร่อยมาก เพราะว่ามันหนาวด้วยใช่ไหมอู้อร่อยมาก